อ่ะ พามาชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาพี่น้อง นี่ครับ อันนี้นาคาดนาคาด ไถขาดไถขาด นี่ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหมูจักรกลเกษตรครับผม นี่ก็มา หาอาจารย์ต้อมครับรับจ็อบ ปั่นนาเสียติ๊ก แปลงสุดท้ายละ ไปเดี๋ยวไปชมกันครับผม บรรยากาศคลอง อีสานเขียว หักหมดครับตาน้ำ น้ำบ่อยู่ นี่ก็ทำเองฝายน้ำล้น ออกจากนา นี่ เออ ภูเขาทางพิษนี่วะ ปีนี้เสียติ๊กทำเองครับ โอ้ย เกิด ครับ <coughs> โอ้ยขี่ไถคักแท้ ใครคือไถขี่ให้แต่วะ โอ้ ตูดแตกเมื่อไหร่เงี้ย หน้าดินเหนียวครับแถวนี้ นี่ครับ <coughs> โรตารี่พังรถเสียติ๊ก ทำไมติดเนี่ย
พันรวดน้ำเขาไปจัดหรอ
คัก อ่ะงานเข้า พอจะปั่น งานเข้าพี่น้องเลย มา นาเสียติ๊กที่ไร มีเรื่องทุกที ปืนตัวนี้แตกครับ อุตส่าห์ว่าอุตส่าห์คุยว่า อายุเท่ากันก็รถไถบ่มีเป็นอะไร โอ้ นี่ครับอันนี้เป็นโรตารี่ที่จานต้อมเชื่อม ก็คือข้อข้อเสียของการเชื่อมคือเหล็กตัวเหล็กตัวเนี้ยครับ มันจะกรอบ กรอบแล้วถ้าตีดินแข็งน่ะ มันจะหัก มันถึงว่า เวลา นั่นไม่ต้องต่อครับอย่าต่อกันเลยครับอย่าต่อ เพราะว่ามันจะทำให้ใบโรตารี่นี่ หักซื้อใหม่ครับแต่อันนี้มันเหตุจำเป็นที่ผมรีวิวไปเนาะ เพราะว่าเรามันเหลือไม่กี่ไร่ ก็จะจบงานแล้วแต่ทีนี้มัน มันมันได้งานต่อ <laughs> ยาว ยาวเลย กะว่าจะปั่นแค่นาเจ้าของประมาณยี่สิบไร่แล้วก็จบ อันนี้ปั่นยาวเลยพี่น้อง ปั่นยาวเลยก็จบเดี๋ยวจบเลยเดี๋ยว ก็แนะนำซื้อใบใหม่ครับ ซื้อช่วงเปิดฤดูกาลแหละถ้าหมด ไม่แนะนำให้เชื่อมเพราะว่ามันกรอบหักแบบนี้ครับ หักรอยเชื่อมเลยพี่น้อง นี่ครับ <coughs> อ่ะ จับคันไหนพังคันนั้นของเสียตี้ก็ไปแล้วครับโรตารี่ ซ่อมแล้วจะกี่ซ่อมยังไงวะท่าน อ่ะ เดี๋ยวไปยืมของเสียโมมาดูครับ ว่าจะพังอีกไหม ใช้ยาจับคันไหนพังคันนั้นหรือวะ ต้องเปลี่ยนใช้ยาด้วยเนี่ย มาเดี๋ยวหวานรอไปก่อนครับผมนี่ก็มือตรึบมาอีกแล้ว ตอนนู้นก็เป็น นิวฮอลแลนด์กับ ห้า ห้าศูนย์ครับผม อันนั้นไถเอาแต่ของเราปั่น นาลึกครับอันนี้ก็เลย ปล่อยน้ำให้มันแห้งแล้วค่อยมาหว่าน แปลงสุดท้ายแล้วครับของเสียติ๊ก อ่ะ ปั่นสองไม่ไหวครับผมพี่น้อง ต้องปั่นหนึ่งครับถึงจะละเอียด ปั่นเกียร์หนึ่ง พี โอ ยู ห้าร้อยสี่สิบรอบครับ เพราะว่าถ้าละเอียดแล้วปุ๊บเราวิ่งปั่นเกียร์สองได้แต่นี่เราจะปั่นแค่รอบเดียวครับ <coughs> น่าจะของพี่น้อง เอาทีเดียวจบไปเลยครับนี่ เดี๋ยวดู โรตารี่มาใหม่แล้วครับโรตารี่เสียโม เพิ่งเปลี่ยนใบปีนี้ครับ <laughs> ขอบคุณไปยังเสียโมด้วยครับผมที่ ให้ยืมโรตารี่เนาะแต่ถ้ายืมรับจ้างห้ามยืมกันเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยครับผมเราไปหาประโยชน์ คือเราไปเอาให้เจ้าของโรตารี่อ่ะ ไปรับจ้างแทนเราดีกว่าครับผมเราอย่าลืมอย่ายืมโรตารี่กันเลย เพื่อไปรับจ้างแต่ว่าถ้ามา ปั่นนาตัวเองนี่โอเคครับผมเพราะว่าเจ้าของโรตารี่เขาจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกครับพี่น้องอะไรว่าเอาโรตารี่กูไปรับจ้างอะไรเงี้ย นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งหกห้า อี ครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้า หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า ไม่ต้องเก็บหัวงานครับ งานเจ้าของ ผ่านมาจบเลย เอาง่ายๆครับผม หัวงานเก็บทีเดียวพอ ถอยหลังแล้วก็ รอบต่อไปเก็บกลางเลยไม่ต้องเก็บหัวงาน เรามาเก็บหัวงานสุดท้าย เอาแค่รอบกลางเนี่ยไถเหมือนที่หนูไถไม่เราไม่ต้อง
เนี่ยวิ่งนู่น
เออวิ่งนู่น
ล่องกลางเลย
รอบกลางเลย หัวงานไว้เก็บสุดท้ายทีเดียว นี่เป็นไงงานหน้าเจ้าของไม่ต้องเก็บหัวงาน สเต็ปใหม่สเต็ปใหม่พี่น้องแต่ว่าถ้ารับจ้างอย่าไปหาทำเด้อพี่น้องเลย <laughs> นี่ครับ ถ้าเข้าลายนี้เวียนขวา เวียนขวาหรือเวียนซ้ายพี่น้องเลี้ยวขวานี่แหละ เอาตรงกลางเด้อ ไหนมันตรงกลางเด้อ ขยับมาอีกรอยหนึ่ง ขยับมานี่รอยรอยรอยหนึ่ง ขยับมานี่อีกรอยหนึ่ง นี่ครับไม่ต้องไม่ต้องจับหัวงานครับผมลำโลดพี่น้อง เอาให้เร็ว เพราะว่ามันมืดมาแล้ว แต่ก็ มันก็ใช้ได้ครับผมนี่เห็นไหมพี่น้อง เรียบอยู่ที่หัวงานเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ มาเดี๋ยวมาดูตอนจบครับผม เนี่ย <coughs> เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ถ้าปั่นเวียนอุ้ย ถ้าปั่นเวียน เวียนขวา เนาะเออ เวียนขวาเวียนขวาปุ๊บหน้างานสุดท้ายแล้วก็เก็บหัวงานไปเลยครับนี่แหละ ง่ายๆ ปั่นต่อครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ งานนี้ก็งานสุดท้ายแล้วครับผม ก็คงได้จอดละโรตารี่ผมก็พังไปละนี่ยืมโรตารี่เสียโมมาปั่น เจอกันคลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะ เริ่มรอน้ำแล้วก็ เตรียม โมดิฟายรถเกี่ยวแล้วครับผม ก็แค่รอน้ำแค่นั้นเองครับผม นี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ